เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ นักล่าครับ กับงูนะครับ นี่ครับ งูครับ งูครับ งู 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 นี่เป็นนักล่านะครับ ลอยน้ำไล่เลยครับ เอา ตัวหนึ่งไปดักอยู่พุ้นนะครับ เอา เอาละ เอาละ งานนี้เอาละ เกิดหยังขึ้น เกิดหยังขึ้น เกิดหยังขึ้นนะครับ เกิดหยังขึ้นนะครับ นักล่ากับงูนะครับ เอานะครับ เอาแล้ว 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 งูน่าจะเข้ามาหากินไก่น้อยนะครับ ล่าลงไปแล้ว เจ้าหิมะนะครับ ตัวเด็ดเลยตัวนี้ ทีเด็ดเลยตัวนี้ ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลย หิมะทีเด็ด เสร็จแล้วเนาะบัดนี้ งูนะครับ งูเข้ามา ไปใส่ละงูบัดนี้ ทันบ่เนาะ กำลังลอยไล่ครับ ไล่ล่าอยู่